เพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลาเราติดตาม อี พี สองเลยนะครับ
ไปอีกห้าร้อยแปดกิโลมันก็ถูกนะ ถูกไหมครับแต่มิตรภาพอย่างเดียวมันก็ถูกถูกไหมครับเพราะเขาถามว่าถ้าเกิดพลาดไปเส้นทางอีสานท่านใช้เส้นทางใดเห็นไหมคือมันเทาๆอย่างนี้เลยนิสัยสันดานของข้อสอบ นะครับแต่ถ้าเกิดมันบอกว่าท่านไปอีสานท่านใช้เส้นทางใดกอไก่ พหลโยธินหมายเลขหนึ่งทางหลวงหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยกอไก่พหลโยธินขอไข่หมายเลขสองมิตรภาพคอควายหมายเลขสามสุขุมวิทและงองูหมายเลขสี่คือเพชรเกษมท่านตอบพุ่งเลยคือมิตรภาพถูกไหมครับใช่ไหมแต่มันเสียงเทาๆนี่แหละครับปัญหามันคล้ายกับข้อสอบเนี่ยเนาะขอนะครับเนาะอย่าไปกังวลอย่าไปแบบไป อย่าไปกังวลใจนะครับประสบการณ์ต่างๆท่านก็เอามาใช้ได้อยู่แต่เพียง
ครับตอนนี้กำลัง เคร่งเครียดกันเลยครับ เคร่งเครียดกันมากเลยครับในการทำข้อสอบเฉยๆทำแบบงาน
เครียดมันมันฟังแล้วจำไม่ได้เลยอาจารย์
เออไม่เป็นไรครับก็ได้แค่นั้นแค่นั้นเดี๋ยวเราค่อยเปิดหนังสือตอบ เออค่อยค้นหา กำลังเคร่งเครียดเปิดหน้าครับขนาดบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดนั่นนี่ แล้วอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดว่ะ ได้กี่ข้อแล้ว ลง YouTube นะครับลง YouTube ให้แม่บ้านเห็นหน่อย ข่อยลง YouTube ได้ข่อยที่ว่าเนี่ย
เมื่อกี้ผมก็สวดแต่ผมบอกไม่มา
หนังสือแนะนำที่เป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อเกิดกรณีฉุกเฉิน กรณีฉุกเฉินคือกรณีที่รถเราไม่สามารถขนสินค้าจากต้นทางถึงปลายทางได้ ต้องหาที่จอดที่ปลอดภัยไม่ใช่แหล่งชุมชนกันไม่ใช่ที่สัญจรไปมา เมื่อจอดแล้วดึงเบรกมือปิดสวิตช์ป้องกันสิ่งที่มันจะเกิดระเบิดเอากลวยมาตั้งกันพื้นที่ เออ เอาเอากลวยมาตั้งเตรียมเอกสารให้กับคนที่มาช่วยเหลือเราต้องอยู่เหนือลมอย่าอยู่ใต้ลม อย่าอยู่ที่ลุ่มเพราะมันไหลจากที่สูงไปที่ต่ำอุปกรณ์ที่มีอยู่เตรียมมาใช้ให้เหมาะสมกับกับสิ่งที่เกิดเหตุ ถ้ากลัวว่าวัตถุอันตรายจะมีผลต่อชุมชนใกล้ละแวกนั้นก็ต้องอพยพผู้คน นะครับปิดหน้าต่างปิดบ้านปิดเรือนถ้าชุมชนจะกลับมาก็ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีอะไรตกค้าง อันนี้คือตอนที่หนึ่ง ตอนที่สองจะเป็นเรื่องของข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณสมบัติของวัตถุอันตรายที่เราขน เอกสารแนะนำลายลักษณ์อักษรต้องเป็นภาษาภคลเท่านั้น ภาษาภคลคือพูดง่ายๆว่าภคลอ่านแล้วรู้เรื่อง นะครับอาจจะมีสองภาษาเช่นกัน อาจจะมีสองชุดหรือด้านซ้ายภาษาไทยด้านขวาเป็นของประเทศที่เราไปก็ได้ นะครับ ตอนที่สามเป็นเรื่องของอุปกรณ์ อุปกรณ์มีติด รถอุปกรณ์ติดตัวเดี๋ยว พี พี อี และอุปกรณ์พิเศษและอุปกรณ์ยกเว้น อุปกรณ์ติดรถ สี่ มีกลวยหรือทางลำแสงหรือไฟฟ้าบ้าอย่างใดอย่างหนึ่งรวมแล้วสองชิ้น มีพี่คนหนึ่งอยู่ปากใต้อาจารย์ผมมีห้าเลยอาจารย์ผมมีห้าเลยทำไมพี่มีเยอะจังพอดีตำรวจมันตั้งด่านไม่เก็บผมเลยเก็บให้มัน เออมีห้าเลยงั้นผมขออันนึงว่ะ แพงนะไม่ถูกนะอันนี้อย่างดีๆนี่ โคตรแพงนะครับแล้วมันมันสะท้อนได้ดีมันไม่หมดสภาพไปนะอืมถ้ากลวยดีๆเป็นงานราคาแพง มีกลวยแล้วริมล้อถ้ามีหัวลากหางลากต้องสอง พยาใส่น้ำยาล้างตาสุดท้ายก็คือถังดับเพลิง ถังดับเพลิงก็แบ่งตามน้ำหนักถูกไหมครับ เออสามพันห้าใช้สี่กิโลกรัมสามพันเจ็ดพันห้าใช้แปด แล้วก็เจ็ดพันขึ้นไปใช้สิบสอง โดยนะครับไอ้แปดกิโลหรือสองกิโลถังหนึ่งอย่างที่หักไปแล้วสองกิโลที่หัวเก่งอย่างอย่างต่ำต้องหกกิโลนะตรงนี้อันนี้คือในส่วนของติดรถสี่ติดตัวก็สี่ครับเสื้อสะท้อนแสงถุงมือ ไฟฉาย แว่นตา เออแล้วก็ยกเว้นใช่ไหมไอ้นั่นพิเศษแล้วอันนี้พิเศษพิเศษมีไหมมีไหมเออหน้ากากนิรภัยไปครับ ก๊าซพิษคือ คือ สองจุดสาม กับ หกจุดหนึ่ง คือสารพิษต้องก๊าซพิษนะก๊าซอย่างเดียวไม่ได้นะต้องก๊าซพิษเลยนะครับเพราะก๊าซมีสามประเภทนะถูกไหมครับเออแล้วก็พิเศษชุดสองก็คือพวกผู้ถังพยาง พวกถังพยางไปกับสามของแข็งสามของเหลวไฟ สี่จุดหนึ่ง ของแข็งไฟ สี่จุดสาม สารเมื่อถูกน้ำให้ก๊าซไฟแปดการก่อนเก้า เออโอ้เก่งกว่าชุดที่แล้ว ยังไม่ทันทันเที่ยงเก้าจำเก้าได้แล้วอืมนะคราวนี้ยกเว้นก็คือ ก็คืออะไรสุมาสุชาดา สุชาดาไหมคืออะไรคือนะคือภาชนะใส่น้ำยาต่างๆไม่ต้องเอาไปถ้าท่านขน ระเบิดกับแก๊สนะครับโอเคนะอันนี้คือ สามบทที่เรารถและชิ้นของรถเห็นไหมมันก็ไล่ตามไอ้ไอ้บทที่หนึ่งที่เจ็ดนะมันก็ไล่กันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปคิดยากมันก็ไล่ตามเหมือนกันนะ รถและชิ้นของรถอ้าวรถแบ่งออกเป็นยังไงบ้างนะรถแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับรถแบ่งออกเป็นสามประเภท คือ การขนส่งแบบเป็นสามประเภทคือแบบหีบห่อ นะครับแบบห่อหรือแบบบรรจุภัณฑ์ อันที่สองแบบเทกอง แบบเทกองเป็นผงหรือไม่เล็ก นะเป็นผงหรือไม่เล็ก เท่านั้นเป็นของแข็งไม่ผงไม่เล็กและต่อมาคือแบบขนส่งด้วยแท้งหรือแท้งประเภทต่างๆคราวนี้นี่คือการการบรรทุกการบรรทุกไปขายนี่แบ่งไปสามส่วนสามอย่างสามประเภทคือแบบหีบห่อแบบเทกองและแบบแท้งอะไรต่างๆคราวนี้ การที่คนแบบบรรจุภัณฑ์คนไปได้ยังไงบ้าง คนไปได้คือ แบบปิด ปิดทึบ หรือปิดผ้าใบ ปิดทึบเหมือนรถสร้างพันธุ์ปิดทึบเป็นตู้เป็นตู้รถเคอรี่ ปิดผ้าใบก็ที่เราเห็นด้วยทั่วไป อันที่สองแบบเปิด แบบเปิดนี่คือไม่มีอะไรปกคลุม ข้อสอบถามว่ารถแบบเปิดเป็นรถแบบไหน ให้ตอบว่าเป็นรถที่ไม่มีอะไรปกคลุม อย่าตอบว่าไม่ใช้ผ้าเต็นท์คลุม มันผิด คือไม่คลุมก็ไม่คลุมเลยนะครับนะตรงนี้แล้วก็ในส่วนของแบบแท้งคอนเทนเนอร์ นะครับอันนี้คือแบบที่บอกมันจะไปด้วยรถประเภทนี้ คราวนี้แบบเทกอง เทกองมันเป็นเพศของแข็งผงหรือไม่เล็กเมื่อมันเป็นผงหรือไม่เล็กมันเป็นยังไงครับ มันเป็นยังไง มันปลิวมันฟุ้งมันต้องไปแบบปิดเท่านั้น ต้องปิดเท่านั้นนะเออปิดเท่านั้นคือปิดทึบกับปิดผ้าใบและแบบไซโล รถแบบไซโลนะ รถไซโลนี่ถ้าทางสปป.ลาวรถแม่มัน รถแม่มัน เออถ้าภาคใต้เขาเรียกรถหมูขี่พรา หมูขี่พรา คือหมูแมวนะหมูตัวน้อยๆอ้วนที่โพกใหญ่ๆเนี่ยเออ หมูแมวเนาะหมูจี้หมูเออนะครับตรงนี้ ในการในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะครับมันก็ยังมีอีกสองสามตัวอย่างตัวแรกนี่คือ บี เค ประเภท บี เค หนึ่ง บี เค สอง บี เค สาม บี เค หนึ่ง จะเป็น Open Top ให้คิดถึงรถขนขยะ รถขนขยะมันจะเปิดบนนะใช่ไหมครับ Open Top เอออันนี้ก็เอาผ้าเต็มมาปิดหรือแทะหรือตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็ Flexible Bus ด้านในสำหรับเนื้อสารด้านนอกเป็นกรงเหล็กกันกระแทกนะครับอันนี้อีกประเภทหนึ่งเรียกว่ารถ B เอ่อคือปัจจุบันแบบ บี เค เอ่อต่อมา อีกประเภทหนึ่งจะเป็นประเภทที่ เรียก ในส่วนของ ไอ บี ซี ไอ บี ซี คือบรรจุภัณฑ์แบบยืดหยุ่นหรือคงที่สามารถเคลื่อนย้ายได้บรรจุสามลูกบาศก์เมตร นะสูงสุดสามลูกบาศก์เมตรนะครับ ไอ บี ซี ยืดหยุ่นคือแบบถุงใหญ่บิ๊กแพ็ค เราจะเห็นในบ่อยที่อาจารย์เห็นบ่อยคือเห็นไอ้ ไอ้รับซื้อของเก่าอ่ะ ถุงใหญ่ๆถุงขาวใหญ่ๆนะ เออนะครับเออพวกนี้ ใช่ใช่แล้วก็ไอ้อีกพวกหนึ่ง อ่าแล้วก็ตอนที่น้ำท่วมกรุงเทพปีห้าห้าสิบห้าสิบเศษเนี่ยก็เอาพวกนี้ใส่ทราย ใส่ทรายครับเออแล้วก็ ไอ บี ซี ประกอบเมื่อเช้าก็รถขนวัตถุอันตรายใช่ไหมครับนี่ ไอ บี ซี ประกอบข้างในแถวเนื้อสารด้านนอกเป็นกรงเหล็กและ ไอ บี ซี โลหะซึ่งคงทนกว่า คราวนี้มาดูไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้นี่บรรจุภัณฑ์อีกแบบนึงก็คือ บรรจุภัณฑ์แบบผสม เอาใส่ขวดแล้วเอาไปใส่กล่อง เสร็จปุ๊บบรรจุภัณฑ์แบบเดียวหรือแบบถุง ไอ้นี่ข้อสอบมันจะออกแบบนี้ครับมันจะปิดแบบนี้แล้วเห็นให้ในปากถุง แล้วไม่ถามว่า บรรจุภัณฑ์ที่นี้เรียกบรรจุภัณฑ์อะไร กูจะรู้ไหมเนี่ย อืมเพราะกูไม่อ่านหนังสือเลย เราไม่อ่านหนังสือไม่รู้นั่นนี่ใช่ไหมครับเออ แล้วตอบว่าบรรจุภัณฑ์แบบเดียวหรือบรรจุภัณฑ์แบบถุงนะครับและบรรจุภัณฑ์แบบประกอบ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะ อ่าท่อไซเลนเดอร์อยู่ไหนท่อไซเลนเดอร์หน้าไหนครับเห็นไหม นั่นเป็นบรรยากาศของการอบรม การ ขนส่งวัตถุอันตรายทางถนน สอง อี พี ด้วยกันนะครับในหลักสูตรวันนี้ก็เก็บมาฝากแฟนคลับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ